ทุเรียนด้วย
ฮะ ทุเรียนไหน
นู่น
เอาปื้อเป็นหน่วยอย่างนี้เลยหรือ
โลละยี่สิบห้า
ป๊าดนี่เอาเจ้าของสวนดูสิมันคือปะ
โอ้ย
กินกินกันก่อนนอกร้านนี่
ปาด รวยแล้วสิบสองปี
สิบสอง
รวยรวย
เออ
มีเงินมีตังค์เยอะ
มีตังเยอะ
ป้ามีเมียหรือยังถ้ามีตังค์จะ
มีเมียสองสาม
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาซื้อของ ที่ ตู ร้านเอเชีย
เอาสองอยู่ใส่ไม่ได้
ใส่ได้นะรถอะแบกมาไม่ไหวเด้ ปาริสโตที่ตูนะคะ ร้านขายของเอเชีย ได้ยัง
เอาไหม
เอานี่พี่มีเหรียญ
เอาอันนี้ไม่ต้องใส่เหรียญนี่หว่า ทำไมปึกจังวะ เอาเหรียญออกมา เอาโอ้ ไม่อันนั้นไม่ต้องใส่เหรียญน่ะ
ไม่มันคันเล็ก
เอาเหรอ
เออนี่คันใหญ่กว่า เอาคันใหญ่ หรือไปทำอะไร ไป
ดูเลย
ไปแล้ว เดี๋ยวต้องเอากล่องใส่อาหาร ปึ๊บ โอ้ชู นี่นะคะร้านเอเชีย เราจะมาซื้อ เครื่องทำอาหาร
จะมาเหมา
มาเหมาใช่ไหม คุณสบายบอกวันนี้คุณสบายจะมาเหมา จะเหมาอะไรวันนี้ เหมาแผ่นเหมาถุงเหมาแป้ง อุ้ยกระทะพึ่ง
เนี่ยเหรอ
ดูสิ มันเป็นตาติดไหม
แปดยู
โอ้ยตูดมันแคบ
แปดยูห้าสิบอันนี้มันไม่โอเลยอ่ะดูดิ
เออ นี่แป้งตอปิกันนี่ แป้งทอดขนมดอกจอกนี่ อะไร หนึ่งยูโร เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งยูโรกว่านะคะต่อถุง แป้งข้าวเจ้าขึ้นราคา
เอาไว้ทอดกล้วยกับทอดผักอะ
อืม เอาไปน้อยแต่
ไม่ได้ใส่เยอะ
เอา
เออตกใจ
กล่องไม่มี กล่องไซส์ที่เราใส่อาหารไม่มี ทำไมมา
ของเจ้าอะไม่มี
นี่ไงถามเขาเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีกล่องไหมกล่องใส่อาหารไหมคะ
มีกล่อง
Boîte euh, sept cent cinquante,
ไม่มีไม่ มี ไม่มี
non? Et les cinq cents, vous avez un carton ou pas?
เอา
มีมีมี
Oui, j'en ai un carton.
Tu veux un carton? Attends.
S'il vous plaît. Après, j'avais commandé euh, déjà.
C'est tout?
Au Sabai, oui.
Ah oui, c'est pour vous. โอ้สบายโอเค
Sabai Thai, s'il vous plaît.
d'accord สบายใจ
<laughs> สบายใจมันสบายสบายใจมัน <laughs> โอ้ยกล่องไม่มีต้องกลับไปเอาที่โปรโมกัส
เออ
น้ำจิ้มไก่
นี่ไงน้ำจิ้มไก่
อ๋อขวดนั้นพี่เอาขวดเล็กๆไปวันก่อน
หวานใจ
อืม
ลูกค้าถามหาเอาไปก่อน
ใช่ไหมน้ำจิ้มไก่อ่ะ
เมาส์ก่อน
อ่ะเมาเมา เมาไปให้พอเลยนะวันนี้ลด
อันใหญ่มาอันนี้หมดละ สูตรไหนดีกว่าอันนี้เผ็ดหน่อย
มันขวดละยูแปดสิบใช่ไหม
ยูแปดสิบเอาไปขายสองยูห้าสิบ
อืมขวดละยูแปดสิบ สามร้อย มิลลิกรัม
มิลลิลิตร
เออมิลลิลิตรเออมิลลิลิตรอะมิลลิกรัมใกล้ๆกัน
เออเอาเลยกะ
<laughs> เอาของพี่เอาไปทำเอาพี่ไม่นั่น ทำเยอะ เอาไปทำหัวเชื้อ
เครื่องขายมันไม่มีสี
อ๋อ
เหลือง ไม่ได้หรอก
นี่ไง
มันมีแต่สีเหลือง
ก็เนี่ยก้อนนี้ก็ใช้ได้เนี่ย
เอาผงชูรสไปใส่
นี่
ฉลาก
เดี๋ยวเอานี้สักหน่อย
นี่ไงปกติเพิ่งใช้อันนี้นี่ตัวนี้นี่ ตัวนี้อันนึงแล้วก็ตัวนี้อันนึง
อืม สาธิตชอบ
อันนี้อ่ะ สองยู
ของขึ้นราคาใช่ไหม
สองยูเก้าสิบ อ๋อราคาปกติมันสองยูห้าสิบ
อืม อันนี้
ไม่เยอะเลย อันนี้สั่งไปแล้วเอาอะไรปะ
นี่เส้น มาแล้วเส้นอันนั้นของตัวเองอ่ะเพิ่ง
ฮะ วุ้นเส้นเหรอ
มังกร เออ
สั่งไปแล้วลังนึง
อืม
บินเล็ก
แบบกิโลแบบครึ่งกิโล ของพี่เหลือเยอะอยู่ซื้อวันก่อนลังหนึ่ง เอาเส้นขนมจีนดีกว่า เส้นขนมจีนหนึ่ง ยูโรหกสิบห้าต่อหนึ่งแพ็คนะคะ นี่มีหลายยี่ห้อเลย เส้นเล็ก นี่ก็แผนกมาม่า ไปแล้วสบาย ในต่างแดน เอาซีอิ๊วหวานก่อน ซีอิ๊วหวาน นี่ ขวดละ ซีอิ๊วหวาน ขวดละสี่ยูโร ยี่สิบ ค่ะอืม แล้วก็จะเอา ซีอิ๊วขาว มาม่า แบบเร่งด่วนเอาไปสัก สองถ้วยเผื่อวันไหนไม่ได้ทำกับข้าว คนลดหุ่นเลิกกินเส้นละ <laughs> คนลดหุ่นบอกเลิกกินเส้น มาม่า ร้านนี้มีทุกอย่างแล้วก็ ราคาก็จะถูกกว่าร้านอื่นนะคะ
หนึ่ง
ถูกกว่านิดนึงนะคะร้านนี้
สอง
พวกเส้นพวก แผ่นพวกอาหารแห้งนะคะ
สาม สี่ ห้า หก
อืม
เจ็ด
เอา อีหยัง
แปด
เอา ของใครของสบายเหรอคะ
เก้า
ของสบายดี
สบายดี
มากล่องของใคร
ว่าของคนไทย โอ้โหโอ้โหโอ้โห Non, je suis mal coupé là. un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix, dix, onze, dix-douze.
สิบสอง
สิบสอง Dans un carton ici.
อ่ะ สิบสองกล่อง
สิบสองกล่อง carton หนึ่ง
เมื่อไหร่มากล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบเซตซองแซงกล่อง
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่มีของเหรอ
อืมก็มันไม่มีไม่มีของ
โอ้ยแล้วจะเอาอะไรใส่เนี่ย
Voilà. เดี๋ยว Voilà, il y en a douze. douze.
โอเค
douze paquets.
โอเค
Carton หนึ่งสิบสอง
หนึ่งกระตงมีสิบสองหนึ่งลังมีสิบสองแพ็กเกจ
Voilà, มีสิบสองลัง Voilà, voilà, merci.
โอเค
Yes.
สบายเขาโทรมาสั่งของไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นแบบ สโมซ่าแช่แข็ง อาหารแช่แข็งนะคะ ขนมจีบ ขนมจีบแบบแช่แข็ง แล้วก็ นี่เป็นอะไรเอ่ย อืม โปเปี๊ยะแบบเวียดนามนะคะ อืม ก็ชาไข่มุกนะคะ เป็นไข่มุกแบบใส่ชานะคะ นี่ก็มี โอ้ย มีทุกอย่างเลย พุทราเชื่อมก็มี น้ำ โอ้ น้ำมะเขียบบ่ <laughs> น้ำน้อยนา น้ำ ลิ้นจี่ แผ่นปอเปี๊ยะสด เอาแผ่นปอเปี๊ยะสดก่อนเด้อจักหน่อย ยี่ห้อนี้ค่ะที่เราใช้ ไปสัก วันนี้ยายขาวซื้อของไม่เยอะนะคะ เพราะว่า เพราะว่ายายขาวมีซื้อของเมื่ออาทิตย์ ไม่นานนี้นะคะ เยอะแล้ว ยังเหลือเยอะอยู่ มาม่าเกาหลี เผ็ดมากเผ็ดน้อย มีหมดเลย แคบหมู แคบหมู อันนี้แคบหมูนะคะ แคบ ไม่ ขอ
ถามว่าเสร็จแล้วยัง
เพิ่งสั่งเสร็จแล้วเหรอ
ยังค่ะ เรียบร้อยเพิ่งโทรมาสั่งตั้งแต่วันนั้นแล้ว
เอาบอก งั้นไป งั้นเดี๋ยวไปเอา
ไม่ถ้าเกิดยังไม่เสร็จก็เอาไปอีก
เออ เดี๋ยวไปดู ของพี่เอาลังหนึ่ง เออเอา
เอาอย่าง
เอาเลยลังหนึ่งเท่าไหร่ เออ งั้นเอาลังหนึ่งก็ได้ นี่ ไปทำซุกี้ ซุกี้นะ เต้าหู้ปลา ที่บ้านเหลือเยอะอยู่ สีเขียวลังเดียว
Tout de suite. Je vais vous chercher ça tout de suite, madame.
Merci beaucoup.
แผ่น นี่ไงเราใช้แผ่นสีเขียว สี่สิบ
หาแต่ของไปกินเหรอ
อืม อยากกินหวานๆอยู่เด้ หวานๆเย็นๆ เดี๋ยวไปดู
อันอย่างนี้
อ่า ไปแช่ช่องฟรีซไว้ทำซุกี้ต้มใส่อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้คือไอ้ไส้กรอกปลาญี่ปุ่นเหรอ
ใช
อ๋อมันเป็นดุ้นๆอย่างนี้เลยเหรอ
่ ใช่ แล้วก็ไปอันนั้นแล้วก็หั่นหั่นเอาใส่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไปเอา
ใบทุเรียนด้วย
ฮะ ทุเรียนไหน
นู้น
เอาปื้อเป็นหน่วยอย่างนี้เลยหรือ
โลละยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็โอ้เกือบพันเลย
โอ้โห ป๊าด โลละยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ดู
ถ้าเกิด ดูสิ เอาเจ้าของสวนดูสิ
โอ้ย
มันคือปะ กินกินกันก่อนนอกร้านนี่
อ่า
<laughs> กินกันก่อนนอกร้านนี่ก่อนกลับบ้านปวด
เหมือนทุเรียนอ่อนเลยอ่ะ
เหรอ นั่นน่ะลูกเนี้ยอีกลูกนึงล่ะ
มันไม่หอมเหมือนทุเรียนสุกอะแต่มันน่าจะกินได้อยู่
เหรอ อันเนี้ย ดูอันนี้สิ เป็นไง อีกลูกหนึ่ง
โอ้ยลูกนี้ก็ไม่หลายพันเลย
เออ
อาร์ต
ว่า ยังไงเจ้าของสวนมา เช็คดูสิ หมอนทองหรือหมอนอะไร
หมอนทอง
หมอนทองใช่ไหม หอมไหม ไม่ได้กินเลยนะ
ไม่หอม
เออ ทำไมเราเข้ามามันเป็นเราไม่ได้กินเลย อืม
โอ้ซื้อไม่ไหวค่ะ
โอ้ ลูกหนึ่งแกะออกมา เอานี่กัน ผักชี ผักสดนะคะ มะละกอ มะละกอกิโลละ หกยูโร ห้ายูโรเก้าสิบห้า มะละกอไม่ใช่ของบ้านเรานะ ของ สเปน
บ้านเราโลละสิบห้ายูโร
อ่ะ มะละกอบ้านเราโลละสิบห้ายูโร มะละกออ่าสเปน อ่า เกือบหกยูโร ผักแป้ง
อันนี้นี่เอาไปเสียบน้ำมันก็ขึ้นรากแล้วเนี่ย
มันมีแล้วตอนนี้จะกินไม่ไหวแล้วไม่ทันแล้ว โหระพามันเกิดแล้ว
ไปเสร็จแล้ว
อืม
ต้องกินหลักอ้วน
หอม เห็ดหอม เจ็ดยูโร ห้าร้อยกรัม สองร้อยกรัม เจ็ดยูโรถูกว่ะ นี่นะของเรา
Vas-y, faire passer les
นะคะวันนี้ซื้อไม่เยอะ แล้วก็นี่แผ่น
Non, non, c'est que c'est ça.
แผ่นปอเปี๊ยะแช่แข็งนะคะ
Laisse-les passer.
สี่ลัง
Bien sûr, madame. Il le prend
ได้ครบยัง
ครบแล้วครบแล้ว
Déjà, les deux, le sec un, champignons un,
อือฮึ
vermicelle de un kilo, bon, un, un, deux, c'est
C'est combien le Le prix, c'est pas pareil que la dernière fois.
Ça peut varier. Des fois ça peut monter, des fois ça descend. Combien? Lundi est baissé. Ah, c'est bien, tant mieux.
Bah, c'est bien.
Là, ça, c'est mieux.
ลาเกนซีมัว อะไรถูก
Non, อันนี้อันนี้ของพี่ที่อันนี้
อันนี้ห้าสิบเก้า
อันนี้ ตัวนี้ของพี่อันนี้
โอเค โอเค
อืม c'est le même.
อันนี้มี On va tous passer. Attends, laissez tous passer parce que.
Non, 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 ça va.
C'est bon, allez.
Et
Allez, fini.
Un carton pour madame, c'est ça?
Voilà, tu comptes ce carton-là, ouais. zéro quatre zéro un quatre-vingts. C'est bien, ouais, ouais. Non, c'est le quarante, c'est pas le cinquante.
Tu me dis, c'est celui-ci. Ah non, c'est
Non, pour elle, c'est celui-là, zéro quatre zéro un quatre-vingts. J'ai pas dit ça, moi. C'est pour tout à l'heure que j'avais dit ça, pour payer la dame. Ah, tu vois, tu suis pas.
อ่ามีใส่โซชา
Tu vois? C'est qui fort?
อืม
C'est qui espère? Là, le vert. Voilà, zéro quatre zéro un quatre-vingts.
Heureusement,
Heureusement, c'est celui-là, bien sûr. L'expérience.
Ouais.
Oh,
เนอะ
พี่ expérience สิบสองปี
ทำงานที่นี่นะ
เออสิบสองปี
ป้า ร้านเองเหรอ
บอกไม่ลานมั้ง Bonjour, oui, vous pouvez laisser là.
สิบสองปีนานมากนะ
S'il vous plaît. ขอบคุณครับ ครับ
พี่เขาพี่เขาสบายดี
พี่ พี่เทาพี่เทา
สบายดีไหม
สบายดี
สิบสองปี
สิบสองปีทำงานนนนี้
อ๋อ
C'est pour ça elle, elle croit elle expérience plus que moi. C'est pas possible.
เฮ้ย
รวยแล้วสิบสองปี
สิบสองปีรวยแล้ว
รวย รวย
เออ
มีเงินมีตังค์เยอะ
มีตังค์เยอะ
ป้ามีเมียหรือยังถ้ามีตังค์เยอะ
มีเมียสองสามตาย
โอ้
ว้าวว้าวลีนโอ้ยว้าวลีนว้าวเย็น
อย่าเบ้าเล่นดูเด้อ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีเมียยังไม่มีเมียใช่ไหม
ไม่มีไม่ Non, elle connaît mia, mais
อ๋
elle a dit, elle a dit, j'ai pas femme.
อ
Je cherche femme.
เมียใช่ไหม
Sur Brest.
À côté de comment? Saint-Calais?
เฮ้ปลา
ไกลนะ
ไกลอยู่
โอ้
เต็มเลย
เต็มเลย
ยังใส่ไม่หมดเลย เดี๋ยวใส่ก่อนใส่ก่อน
Non, c'est bon, il y a la place.
เต็มหมดเลยแหม
Attends, je mets pas. Mets sur le côté. Voilà.
โอ้โห
Voilà. C'est bon?
สบง
C'est bon, merci beaucoup.
มีที่ใส่ เต็มหมด
อืม
แกงแกจัดให้เราไม่ดีไงมันก็เลยเต็มเดียว
นี่อันนี้ใส่ได้
อ่ะ
มีอันนี้เบาเดี๋ยว
ขณะขณะนี้ตัวเบาเหมือนนุ่นเลย
เงิน
<laughs> ไป
เอาไปอยู่
เสร็จแล้ว เก็บของละ
อ่าได้ของฟรีอีกแล้ว
ซื้อเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราเต็มรถอัดยัดเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือกระเป๋า กระเป๋าเบาแว่น
เอารถใหญ่มาก็เต็มอย่างนี้แหละเอารถเล็กมาก็เต็ม
เออรถใหญ่มาก็เต็มรถเล็กก็เต็ม
คันไหนมาเต็มคันนั้น
เออถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะเต็มกว่านี้อีกมั้ง
ดีวันนี้ไม่ซื้อน้ำมัน
เออ